5 ผลไม้ที่มีวิตามินอีสูงช่วยให้ผิวกระจ่างใสไร้ริ้วรอย
เพื่อนๆรู้หรือไม่คะว่าผลไม้ที่มีวิตามินอีสูงนะคะ จะช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวพรรณและยังช่วยให้ผิวพรรณของเพื่อนๆนะคะ อ่อนเยาว์ลงได้นั่นเอง วันนี้นะคะมี 5 ผลไม้ที่มีวิตามินอีสูง มาฝากเพื่อนๆกันค่ะ 1. ขนุน ขนุนเป็นผลไม้ไทยที่มีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งนอกจากมีวิตามินอีที่มากแล้ว ในขนุนยังมีวิตามินตัวอื่นเช่น วิตามิน B รวม วิตามิน A วิตามิน C และสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆ ที่มีส่วนช่วยให้ผิวพรรณมีความชุ่มชื่น สร้างเกราะป้องกันแสงแดดให้กับผิวของสาวๆได้เป็นอย่างดีอีกด้วยค่ะ 2. มะม่วง มะม่วงที่มีวิตามินอีอยู่มากจะเป็นมะม่วงเขียวเสวย ดิบและสุก มะม่วงน้ำดอกไม้สุก และมะม่วงยายก่ำสุก ซึ่งสามารถหาทานได้ตลอดทั้งปี และหากเป็นช่วงที่มีมะม่วงเยอะ ก็ยังได้ราคาที่ถูกลงมากอีกด้วย แนะนำนะคะให้เพื่อนๆทานแบบดิบจะดีกว่าแบบสุกนะคะ เพราะว่าแบบสุกจะมีน้ำตาลมากเลยทีเดียว ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปหาทานดูนะคะ ทานแต่พอดีนะคะ อย่าทานเยอะเกินไป
3. มะขามเทศ
ในมะขามเทศมีวิตามินซีสูงรวมทั้งวิตามินอีก็มีไม่น้อยไปกว่ากันค่ะ เมื่อวิตามินอีและซีอยู่ด้วยกัน จึงทำให้ผลไม้ที่ช่วยป้องกันความเสื่อมของเซลล์ ลดภาวะการอุดตันของเส้นเลือด ทั้งนี้ยังมีไฟเบอร์ที่จะช่วยในการขับถ่ายได้เป็นอย่างดี แต่เมื่อทานมะขามเทศแล้วคุณควรทานน้ำตามให้มากสักหน่อย เพราะจะเป็นการช่วยให้ไฟเบอร์ทำงานได้ดียิ่งขึ้น และส่งผลให้ผิวของเพื่อนนะคะ ดูสวยสดใสนั่นเองค่ะ 4. อะโวคาโด ถ้าพูดถึงอะโวคาโดนะคะ เป็นผลไม้ที่ถูกขนานนามว่าเป็นเนยแห่งป่า ซึ่งตัววิตามินอีเองก็สามารถละลายได้ดีในไขมัน จึงทำให้การทานอะโวคาโดเพียวๆ หรือการทานรวมกับผลไม้ชนิดอื่นที่มีวิตามินอีสูง จะเป็นการทานวิตามินที่พร้อมใช้งาน เพราะได้รับการละลายจากอะโวคาโดเรียบร้อยแล้วทำการดูดซึมวิตามินอีเข้าร่างกายนั้นง่ายมากขึ้นค่ะ 5. ทับทิม ในทับทิมนอกจากเนื้อที่มีวิตามินอีสูงแล้ว แม้แต่ตัวเม็ดเองก็ยังมีวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน K ซึ่งเป็นส่วนช่วยในการบำรุงเลือด จึงทำให้ทับทิมเป็นผลไม้สารพัดประโยชน์อีกอย่าง ที่จะช่วยให้คุณมีผิวพรรณสวยสุขภาพดีอีกด้วยค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆก็สามารถหาทานได้ง่ายมากๆนะคะสำหรับผลไม้5อย่างที่มีวิตามินอีสูงที่สามารถช่วยบำรุงผิวของเพื่อนนะคะ ให้ขาวกระจ่างใสได้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะสำหรับวันนี้บีลาไปก่อนสวัสดีค่ะ